สวัสดีครับผม พบพ้อบ่าวญ้อแล้วพี่น้อง วันนี้ก็มาทำบุญเข้าพรรษาครับ อยู่วัดนี่นะครับ วัดท่าดอกแก้วใต้ครับ นี่บริเวณริมโขงหน้าวัดนะครับนี่ นี่ก็วัดครับนี่ บรรยากาศฝนตกรินครับเช้านี้ มื้อนี้บ่มีคนไล่มองพี่น้อง จอกแหน่ไล่มาพี่น้องเอ้ย จนไล่มองบ่ได้ ตกมองก็บ่ได้พี่น้อง เต็มหมดเลยน้ำครับ มันบ่เห็นกล้องเนาะ เนี่ย เศษไกลๆ พุ้นครับพี่น้อง มันบ่โฟกัสเนาะ จอกแหน่ไล่ออกมาจากน้ำห้วยน้ำพุ้นแหละครับ แม่น้ำสงคราม แม่น้ำใหญ่ๆ พุ้นแหละครับนี่ แม่น้ำสาขาของแม่น้ำโขงครับ จอกล้วนๆ ครับ กอจอก กอผักตบครับ แหน่ กลางคลองพุ้นเต็มหมดเลยครับ ทางด้านนั้นก็เป็นฝั่งลาวแล้วครับเด้อ ฝั่งลาว ท่าเรือครับ ท่าวัดครับนี่ เพิ่นเอาไปไล่มองนะครับเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเอาไปลองเบิ่งจักล่องผมว่า แต่ว่าได้จอกได้แหน่ ปลาก็ได้ จอกก็ได้ครับพี่น้อง เอาเพิ่นไปทดลองเบิ่งแล้วครับผม นี่ท่าเรือหน้าวัดนะครับเด้อนี่ นี่ท่าเทียบเรือ เราผู้ใดมีหลังคา มีนี่ก็ได้การนะครับ ฝนบ่ตก น้ำบ่เข้าเรือเนาะ แต่ส่วนหลายครับบ่มีแพก็จมนะครับเด้อนี่ นี่ลำท่านจมครับนี่ นี่ลำนี้นะครับ จม เพราะว่ามันบ่มีแพไม้ไผ่เนาะ ของผมก็ใส่แพไม้ไผ่แหละครับนี่ อันนี้ของมันเนี่ย เพื่อนนะครับ เขาก็ใส่แพไม้ไผ่คือกัน มันบ่จมครับ ฝนตกมาก็มันคาแพอยู่เนาะ น้ำเต็มเรือก็บ่จมพี่น้อง อันนี้ศาลานะครับนี่ ศาลาสองหลังครับ พักร้อนครับนี่ ศาลาหลังนี้กำลังทำครับนี่ บริเวณหน้าวัดก็จะโล่งๆ แด่จักหน่อย ลมเย็นขนาดพี่น้อง พุ้น พุ้นละ เพิ่นทำบุญตักบาตรกันข้างในพุ้นละครับนี่ ในวัดพุ้นละครับนี่ เอามาเบิ่งเพิ่นขึ้นไปตกมองกันพี่น้อง ตามเบิ่งดู ตะมัน ตะมัน เราไปตกมองลองเบิ่งแล้วบ่ มีแต่ขี้จอกขี้แหน่ ปลาหาจั่นน่ะมีบ่มีพี่น้องเอ้ย บริเวณริมเขื่อนครับ ท่าดอกแก้วก็ประมาณนี้นะครับนี่ ขึ้นไปพุ้นก็เป็นหมู่ 6 ครับ วัดท่าดอกแก้วเหนือครับ วัดท่าดอกแก้วที่มีไม้ตะเคียนนะครับ ที่ผมถ่ายลงไปครั้งก่อนเนาะ ครั้งงานบวช ตอนงานบวชครับ ไม้ตะเคียน ตะเคียนทอง โอ้ ใหญ่ยาวเลยพี่น้องเนี่ย ยาว 16 เมตรผมครับ โอ้โห ผมอยู่กลางคลอง ผมก็มีคนไล่มองอีกคนนึง พุ้นละ คนไทยนี่แหละครับ พุ้นกลางคลองเลย ป๊าด พอแฮงจอกนี่หลายปานนี้ ชมบรรยากาศริมโขงท่าดอกแก้วครับ อากาศดีขนาดเลยพี่น้องนี่ นี่ต้นมะลำไยก็อยู่หน้าศาลานี่เลยครับนี่ ร่มรื่นครับ มีศาลาพักร้อนอีกครับนี่ พุ่นไปแล้ว ตามั่นไปแล้ว ไกลๆ พุ้นแล้วครับ ถ้าเบิ่งลาวก่อน ลาวสิเหลือน้ำตกได้บ่ได้ เบิ่งทางน้ำเลียบฝั่งนี้คือบ่มีครับ อันจอก แต่ว่าเวลาตกมองแล้วว่ามันลงมาเต็มเลยครับบัดนี้ ลงไปแล้ว ฮากจอกฮากแหน่ดำๆ นะครับ เต็มมองเลยครับ เมื่อวานนี้พากันลากเข้าฝั่ง เต็มห่อมองเลยพุ้น ผู้เลือกก็ได้ เต็มหมด ดำหมดเลยมอง เริ่มมาตักบาตรแล้วพุ้น ใส่บาตรเข้าพรรษาเนาะ เริ่มมาเรื่อยๆ เลยครับ เอาเบิ่งตามั่นตกมองก่อนพี่น้อง อู้ น้ำไหลแรงเลยครับ นี่ บึดเดียวก็ฮอดพี้แล้วครับนี่ ไปก็เลยละ คือเห็นบ่เห็นละบาดนี้พี่น้อง โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว ตกคือไวเด้ครับ ตกคือทันเด้ บางคนตกอยู่นี่ไปฮอดหม่องกู้ก็ยังบ่ได้แล้วอยู่ครับนี่ ผู้เซียนเขาเจ้าก็ตกเร็วนะ โอ้ย พอแฮเราก็ได้สร้างขี้แหน่ขี้เถ้า ขี้จอกครับ ท่าเรือ มอง นี่ครับ ฮอดหม่องอันมองนี่ครับ นี่ ฮอดหม่องมองไปเด้ครับ นะ แม่น้ำโขงขึ้นครับ ตะกี้ สมัย 5-6 ปีก่อนครับนี่ ถึงหม่องมองนี่ครับ นี่ลงไปจากอันมอไซค์ลงไปเมตรเดียวนึงครับนี่ เต็มหมดแล้วครับ น้ำอยู่นี่ น้ำโขงครับ เดี๋ยวนี้มันบ่ขึ้นครับ บ่ขึ้นหลายครับ ขึ้นมาฮอดกกมะพร้าวนี่ก็บ่ฮอดครับ ต้นมะพร้าวน้อยนี่ก็บ่ฮอดครับ ปีนี้มาลุ้นกันว่ามันฮอดบ่ฮอด โอ้ย พันตกหมอแล้วครับนี่ เอา แต่มันได้การละ ลองมาจะลองก่อนละว่าเอาปลามากินเช้าก่อน บรรยากาศฝนก็ตกรินนะครับนี่ เอา ได้การ ว้า สร้างขี้แหน่ขี้เถ้าพญามันจะจมบ่จมมองอะไรพี่น้อง มองบ่จมฮอดดินก็บ่ได้เด้อครับนี่ น้ำลึกประมาณ 4 เมตรกว่าพุ้นเด้อ 4 วากว่าพุ้นเด้อครับนี่ 10 เมตร เกือบ 10 เมตรพุ้นแหละครับนี่ น้ำลึกครับนี่ ตีไว้ 10 เมตรโลดครับนี่ เลียบฝั่งนี่ย่านฮอดละ 10 เมตร เพราะวาหนึ่งก็ 2 เมตรเนาะ เกือบ 2 เมตรเนาะ ประมาณ 8 เมตรได้แล้วครับ 7-8 เมตรเนาะ วาหนึ่งก็ประมาณเมตร 50 60 เนาะ ตกเกือบกิโลเด้อครับ จั่งแล้วทงมองก็ได้ ตกได้สามสี่ป้อมนึงพี่น้อง พายสู้น้ำไว้นะครับนี่ พายสู้น้ำขึ้นเหนือไว้ครับนี่ ใช้ไม้แจวนะครับ ทางนี้มันเขาเจ้าใช้แต่มองอันลูกวิ่งครับ ลูกวิ่ง แต่ว่าใช้ป้อมข้างบนนี่อีกป้อมมันท่อ PVC เนาะ บ่ได้คือมองสัตว์เด้ครับ มองสัตว์เขาเจ้าสิบ่มีป้อมมันท่อ PVC นี่ครับ ป้อมอยู่คาวมองแล้วแล้วเลยครับ จมลงแล้วฮอดดินเลย แล้วก็ป้อมดำน้อยๆ ส่ำประมาณท่อหกอันสี่หุ่นนี่นะครับ ท่อโป้มือเขานี่แหละครับ แล้วก็แล้ว เฮ็ดเป็นย่านเป็นย่าน 70-80 เซนก็ใส่ป้อมหนึ่งป้อมหนึ่งเรียงแถวเลย แบบบ่ต้องมีป้อมอันนี้อีกครับนี่ อันนี้มันยากๆ ได้ครับ บัดเวลาน้ำเลิกเนาะ น้ำเลิกเขาใช้เชือกแบบนี้มันยาว 3 วา 5 วา 6 วา เตะเข้าแล้วบัดไปกู้พุ้นครับ ซาวป้อม โอ้ย เสียเวลาครับ น้ำไหลแรงเนาะ เอา ได้เวลาไปทำบุญตักบาตรแล้วครับบัดนี้ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเลียบริมโขงนี่ครับ หน้าวัดท่าดอกแก้วใต้นี่ครับ เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ฮอด 1,000 คนติดตามแล้วครับพี่น้อง เปิด ดีใจขนาดเลยพี่น้องนี่ ได้ยอดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แล้ว 1,000 คนแล้วครับ ตอนนี้ ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม